จ่ายเงินเดือนให้เลขาใหม่ของคุณล่วงหน้า3 เดือน
จะอวสานลงในวันพรุ่งนี้แล้วสำหรับละครอย่าลืมฉันที่สร้างกระแสในทุกสัปดาห์ที่ออกอากาศซึ่งสองพระนางติ๊กเจษฎาภรณ์และแอนทองประสมก็ปลื้มในกระแสตอบรับที่ผู้ชมมีต่อตัวละคร
เพื่อฝากรอยประทับ ไว้ในชีวิต ผมรักคุณเกม
เข็มชาติและสุริยาวดี คอยตามลุ้นตามเชียร์ในความรักของคนทั้งคู่
ก็ได้
โดยพี่ติ๊กก็ภูมิใจในความร้ายของเข็มชาติ ขณะที่พี่แอนตอนนี้ก็ตั้งรับกับ feedback ที่แฟนๆจะเริ่มเกลียดสุริยาวดี เพราะตอนนี้ถึงคราวแก้แค้นกลับของนางเอกค่ะ
โอ้ถ่ายมาตั้งนานเนี่ยแป๊บเดียวจบอะฮะ
ใช่
ไม่คุ้มเลยอะ
ถูก ใช่ไหม
รีรันใหม่ได้ไหมครับ
โอ้โหไว้ก่อนไหม
ละครฉายอยู่ใน Facebook เนี่ยเขาว่าเข็มชาติกันกระหน่ำเลย
อืม
แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมภูมิใจนะครับ
อ
เพราะผมืสำเร็จแล้วที่ทุกคนว่าเราได้
ม แต่พอมาอ้าวพอเราไลฟ์กับเขาเอาคืนสักแค่ตอนเดียวอ่ะมันเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมาเคสนี้ก็เหมือนกันเราตั้งรับไว้อยู่แล้วทุกคนไม่ได้ห่วงในละครแต่ห่วงว่าชีวิตจริงอ่ะเจ็บหรือเปล่าไอ้ตรงที่แอนเอาน้ำเอาหัวก๊อกไปปาใส่เขา
อีก2ตอนจบครับก็ติดตามชมกันนะครับ คือ ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาเอาคืนผมแล้วล่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผมแบบยังไงก็ยอมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็หันมาสงสารผมบ้างนะครับ
อืม
งานนี้สุริยาวดีจะแก้แค้นเขมชาติกลับขนาดไหน แฟนๆต้องคอยติดตามชมคืนนี้ ในละครอย่าลืมฉันค่ะ โสพิดาสุขันโทรายงาน